คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น โปรดระวังเพราะคลิปนี้อาจทำให้คุณรวย เด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้พบกับบังบีมเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมน้ำไฟนะครับผมอ่ะกันก่อนอื่นเลยก็มากด Subscribe ไลค์แชร์ให้บังบีมกันก่อนนะครับผมมา ด้วยทุนทั้งหมด 250 บาทนะครับ เราจะเริ่มที่ bet 5 บาทนะครับ Let's go ลุยไปเลย อ้าวมาถึงก็เรียบร้อยดีครับผมโอ้โหเปิดหัวมาก็ระวังก้อนโตเลยนะครับ เอาเรื่องจะจัดนะฮะเปิดหัวมาก็ไอ้นี่เลยนะครับทุกคนหมุนไป2ครั้งเองนะฮะ เอาเรื่องจะจัดเลยเว้ย ก็วันนี้เกมน้ำไฟนะครับมันเป็นเกมที่ค่อนข้างอยู่นอกกระแสนะครับผมบังบีมจะมาเชื่อให้ดูนะครับผม ว่านอกกระแสก็โดนได้ครับ <laughs> โอ้โห หมุนในแป๊บเดียว2ครั้งทุกคนยอดเงินเด้งเข้ามา 1,000 กว่าบาทและตอนนี้ก็เข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรบมือหน่อยเร็ว โอ้โห เกมนี้ดูง่ายๆนะครับถ้าข้างบนกับข้างล่างมีตัว Y แบบนี้นะครับผมมันจะคูณ 10 ทั้งบนทั้งล่างนะถ้ามี Y ติดอยู่นะครับทั้งแถวบนแถวล่างนะครับ หวังว่าเราจะมีมาให้เห็นนะเดี๋ยวเรามารุ้นกันครับผมว่าจะมีไหมเอ่ย นี่ครับแบบนี้หรือเปล่าโอ้โหแถวบนไม่ได้ทุกคน ถ้าแถวบนได้ด้วยได้เล่นเลยนะครับผมบอกเลยว่ามีคูณ10 2บนเอ้ยทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับเขาเรียกว่า2ด้านนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับข้างล่างไม่มี Y นะครับผมข้างบนมี Y คูณ10เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่สนใจอยากจะเล่นตามบังบีมนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับไปสมัครกันเอาเองนะฮะบังบีมไม่ได้แนะนำให้เล่นนะจ๊ะ จะ นิ่งครับผม นี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะวายมาครับทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ครับคูณ10ไปเลยครับผมแต่ กำขี้ดีกำตดเว้ย <laughs> กำขี้ดีกำตดเว้ยไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เกือบ300มั้งโอเค ได้อยู่นะครับได้อยู่นะสำหรับเบ็ด5 บาทนะครับ ไม่หวือหวานะครับแต่ก็แตกนะครับทุกคน จะ โอเคครับผมรางวัลรวมทั้งหมดได้ไหร่670 บาทครับไป bet 5 บาท bet 5 บาทวันนี้ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่นะงั้นผมไม่ขอเปลี่ยน bet แล้วกันนะครับโอ้โหแบบนี้ครับทุกคน โอ้โหถ้าแบบนี้เข้าอยู่ใน free spin เมื่อกี้นะครับ มี1,000แน่นอน นี่ขนาดอยู่ข้างนอกยัง400เลยทุกคนแล้วถ้าอยู่ข้างในเนี่ยมีคูณ5คูณ10นะครับผมว่าเละเอา เข้าอีกแล้วนะครับโอ้โหเข้าง่ายเหลือเกินวะ เข้าง่ายจริงๆเลยนะครับผมก็ bet 5 บาทนะครับไปลองกันเล่นตามดูกันได้นะครับผม bet 5 บาทนะ บังจะไม่ขยับ bet นะครับขอเล่น bet นี้ยาวๆเลยจนกว่าจะเลิกเลยแล้วกันนะ จะ นี่วายมาโอ้โห เสียดายนะครับ ข้างล่าง78คูณ10คูณ10 <laughs> เสียดายอะไรวะเอ้ยผมเบอร์แล้วเนี่ย มันต้องปรบมือเลยครับเอาปรบมือเลย78คูณ10เป็นไงครับทุกคนโอ้โหแค่ด้านล่างด้านเดียวนะครับด้านเดียวนะครับผม เอาเรื่องนะเอาเรื่อง อ่ะจะถึงพันไหมมาลุ้นกันนะ โอ้โห ตัวสีม่วงข้างล่างบาร์เลยนะเนี่ย โพม่วงโพม่วงไม่โพแดงนะโพม่วง อ่ะนิ่งอยู่วะ ก็ ยังไงดีล่ะก็ บางบีมว่าได้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม จากทุนแค่250 บาทนะครับ ถือว่าได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะ 3,000 กว่าบาทแล้วนะ โอ้โห big win ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบางบีมว่าจะเลิกแล้วนะครับเดี๋ยวจะเลิกแล้วนะทุกคนเล่นได้ก็เลิกให้เป็นนะครับแนะนำแค่นี้เอง แค่อย่างเดียวครับเล่นได้เลิกให้เป็นครับ อย่าติดลมมากเฮ้ยเอา อะไรอ่ะ เข้าอีกแล้วเหรอโอ้โห เอาปืนกลสาดไปทีหนึ่งเร็ว นี่นะครับไป ก็เอาเป็นว่าจบ free spin รอบนี้เดี๋ยวบางบีมเลิกดีกว่าครับเข้า free spin 3 รอบก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ ถึงจะเกลือหรือไม่เกลือไม่สนแล้วนะครับแต่บางบีมจะเลิกแล้วนะถือว่าเรามาไกลมากแล้วนะครับผมกับแค่ยอดเงิน250 บาทนะครับ Dance ตามใจ โอเคครับ free spin สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่า เกือบเกือบเกลือนะครับ เกือบเกือบเกลือนะ500กว่าบาทโอเค ก็เดี๋ยวบางบีมจะขอตัวลาไปถอนเงินไปใช้เงินก่อนนะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ช่องบางบีมด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ